สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูปุ๋ยหมักเรานะคะ ปุ๋ยหมักเราอันนี้เราหมักได้ประมาณ 5 วันแล้วนะคะ ส่วนผสมของเราก็มีขี้วัว ฟางข้าว แล้วก็แกลบดำ แล้วก็กากน้ำตาลค่ะนำส่วนผสมทั้ง 4 อย่าง มารวมกัน แล้วก็รดน้ำเช้ากลางวันเย็น ยิ่งรดน้ำมากเท่าไหร่ยิ่งดี จุลินทรีย์เขาจะได้ย่อยเร็วขึ้นค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณ 2 เดือน ก็จะได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพ ปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพดีเลยค่ะ ใช้สำหรับ ปลูกของเราต่อไปค่ะ